สวัสดีครับวัยรุ่นเมกาทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเองนะครับ guy sata นะครับผมวันนี้ผมก็จะทำการมาสอนรับชุดของ lil nas x นะครับผมนะไอชุดนี้เลยเห็นปะของไอเพลงเนี่ยไอเฮียอะไรไม่รู้นะไอที่กับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยชุดได้สีชมพูแล้วผมของนักโทษนะครับผมนะฟุ้งฟิงนะครับผมนะนะหรือว่าใช้ได้นะเหมือนเช็คเด็กฉี่แตกเลยประมาณนั้นอ่ะนี่ก็กางเกงนะครับ มันไม่ค่อยโหลดอ่ะเนี่ยนะกางเกงเฮ้ยโอเคนี่ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ สีชมพูฟุ้งฟิ้งเลยนะครับอ่ะเห็นนะผมแล้วก็มีของใหม่มาด้วยนะครับ เนี่ยผมก็จะมีเป็นแบบของเขาเลยอ่ะเออผม collab อีกเปล่าไม่รู้แล้วผมมีปีกอ่ามีหูฟังมี Devil นาเอกนะผม Beautiful Cloud นะครับแล้วก็เป็นมงกุฎมาแล้วก็มีด้วยผมนะปีกเออสวยงามผู้หญิงชอบชอบชอบนะเป็นของสไตล์แกนะโอเคผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาสอนเอาแค่ไอชุดนี้นะครับผมอ้าวเฮ้ยทำไมกูถอดเสื้อแป๊บนึงเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนก่อนอ่ะใส่ไปอ่าค่อยดูดีขึ้นหน่อยโอเคนะครับผมนะก็วิธีรับครับง่ายๆครับผมง่ายมากเป็นของฟรีด้วยไม่คิดคำว่าฟรีครับเนี่ยคำคำว่าฟรีนั่นน่ะเอ้ยของฟรีง่ายมากครับผม easy เลยอะก็ให้รีบมารับแล้วกันนะครับผมนะเออชุดก็ถือว่าใช้ได้นะเหมือนชุดเด็กชีแตกดีหนึ่งนะครับรอมันโหลดกันปึ๊บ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 เฮ้ยเร็วเดี๋ยวว่ายัดแม่โอเคมาแล้วมาแล้วให้เลื่อนลงไปครับผมเลื่อนลงไปปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่ไปชึบนี่ครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนิวล่าสุดเลยเห็นปะนี่อ่ะคือใครอยากจะได้นะผมนะก็ชุดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอามาได้นะครับผมนี่ครับนี่นี่เลยนะครับอ่าชื่อตามนี้เลยนะครับผมนะอ่าก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเอาอะไรเนี่ยอะไรของกูเนี่ยเอาออกไปกันก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็กดติดตามด้วยไลค์ด้วยนะครับ